มา วันนี้เราพาทุกคนมาทำโจทย์แลบกริ๊งกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูว่าข้อนี้ตอบอะไรกัน เราให้เวลา5วิอีกเช่นเคยค่ะ ก็เฉลยนะคะ ข้อนี้คือกระดูก Patella นั่นเอง หรือว่าชื่อภาษาไทยเรียกว่ากระดูกลูกสะบ้าค่ะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็คือตัวกระดูก Patella เนี่ยจะวางอยู่บริเวณหน้าหัวเข่าของเราเลย ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกระดูก femur ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระดูก tibia นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวกระดูก Patella นะคะ ก็จัดเป็นกระดูกประเภท sesamoid bone ที่ชิ้นใหญ่ที่สุดในร่างกายเลย หน้าที่สำคัญของ Patella เองนะคะ ก็คือป้องกันพวกข้อเข่าต่างๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทำให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น เกี่ยวกับการงอเข่าแล้วก็เหยียดเข่าค่ะ วิธีสังเกตให้จำง่ายๆ ก็คือ Patella จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่ากลมๆหน่อย ก็ตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่แม่นเรื่องกระดูกที่ร้านก็มีคลิปสอนอยู่นะคะ ใครใจก็ไปเข้าไปดูได้ที่จีร้านเลย แล้วก็จัดเซตไว้ด้วยนะคะสำหรับ Anatomy เตรียมตัวเข้าปี 1 ด้วย